พี่น้อง พี่น้องไปฟังบอสบิ๊กเพิ่นให้สัมภาษณ์นักข่าว นักข่าวก็สอเรื่องน้องเบสว่าเป็นจั่งใดกันมาจั่งใดกันว่าซั้นว่า ไปฟังว่าเพิ่นสิว่าจั่งใด สิมีลุ้นหรือสิบ่มีลุ้น สิโอกาสข้างหน้านี่สิได้เป็นแฟนบ่ได้เป็นแฟน หรือตอนนี้เป็นแฟนกันแล้ว ไปฟังกันจ้า ไปฟังกัน
อะไร ก็เหมือนบางคนก็อาจจะไม่ได้ตกใจหรือเซอร์ไพรส์อะไร มันก็อ้าวกูก็รู้อยู่แล้วว่ามึงเป็นอย่างเงี้ยกูอะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบเนี้ย แต่บางคนก็อ๋อจริงเหรองั้นก็เข้าทางเลยสิบางคนเอาไปแบบเป็นเพื่อ
อืม
เออ
แกล้งๆใส่คอมเมนต์เข้ามาอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
แล้วจริงๆกับผู้หญิง
สรุปมีมาจีบไหมคะ
เรายังชอบผู้หญิงอยู่ใช่ไหม
จะชอบผู้หญิงเหมือนเดิมครับ
เออ
เออ
มันบ่ได้มีอย่างชอบเหมือนเดิมคือเราเคยชอบแบบไหนเราชอบแบบนั้น
อืม
อืม
แต่เราก็ชอบผู้ชายด้วย
แล้วกับเบสอะคือยังไง
ว้าย
แล้วกับเบสคือยังไง
ตายแล้ว
เออ
อาบีเออ
กับเบสเป็นเพื่อนรักกันเพื่อนรักเพื่อนซีเพื่อน
เออ
love
เออ
อืม
จริงๆตอนนี้มีข่าวจิ้นกันเนาะ
เออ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 
ใช่คนเชียร์ฉ่ำเลย
คนบอกว่าเราโปรโมทธุรกิจ
อืม
เป็นการจิ้นเพื่อโปรโมทธุรกิจ
จริงๆแล้วเรื่องเนี้ยผมทำยาดมฟินแหงเอ๊ะ
นั่น
เฮ้ย
ยาดมอยู่ไหนนะ
เออ
อยู่ไหนนะ
ภาพเข้า
เอ๊ะ
ส่งส่งอ๋อ
ยาดมอยู่นี่หรือเปล่า
ภาพเข้าภาพ
ส่งส่งไปเลย
ตายแล้ว
เข้า
ตายแล้ว
เออ
จริงๆแล้วผมทำยาดม
เออ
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 อืม
แล้วผมอ่ะชวนนางเป็นพรีเซนเตอร์
เออ
ผมเลยว่าเฮ้ยมึงเอาเท่าไหร่วะเบส
อืม
เออ
เธอเท่าไหร่อะไรเงี้ยเพื่อนกันเนาะ
เออ
เฮ้ยฉันไม่เอาโอเคไม่เอางั้นก็เลยมาถ่ายพอวันถ่ายปุ๊บถ่ายคู่กันปุ๊บ
อืม
ก็เกิดแบบ
จีน
FC ก็ชอบ
อ่าเขาชอบ
ผมก็เลยบอกว่าเราคุยว่า2 บาทเอาไหม
อืม
อืม
คุยกับแม่เขานั่นแหละ
เออ
เอาสิแม่เขาบอกเอาสิ
เออ
เอา3 บาทเอาไหม10 บาทเอาไหมอะไรเงี้ยเราก็จะเอาเปอร์เซ็นต์ไหมล่ะ
เออ
เขาบอกว่าเขาไม่เอา
เออ
อืม
แต่แม่เขาว่าเอาสิแม่เขาบอกเอา
เออแม่เอาลูกไม่เอาเออ
ลูกไม่เอาไม่เอาโอเคงั้นก็ให้ไปเลยไหนๆก็ไม่มีค่าตัวอยู่แล้ว
เออ
ครับทุกเวลาเราไลฟ์สดอย่างเงี้ยทุกการยอดขายก็เขาได้หมด
ให้เราให้เปอร์เซ็นต์เขายังไง
ได้เปอร์เซ็นต์
แบ่งเขาอยู่แล้วเจตนาอยู่แล้วใช่ไหม
แบ่งเปอร์เซ็นต์ให้ครับ
อืมระบุเป็นเปอร์เซ็นต์ได้ไหมว่าให้เขาเท่าไหร่
เพราะ
ไม่ขอระบุดีกว่า
อ๋อ
พอ
เออ
พอคนเชียร์เยอะๆแบบว่ามันทำให้เราไอ้นี่จริงไหมคิดจริงไหม
เออ
จริงๆแล้วเรามีความรู้สึกดีต่อกันอยู่แล้วในความเป็นเพื่อน
กับเบส
เออ
แต่ในเรื่องอย่างอื่นมันก็เป็นเรื่องของอนาคตไม่กล้าสาบานไม่กล้าพูดได้ว่า
อืม
ไม่หรอกไม่มีทางหรอก
เออ
เออ
เผื่อเกิดขึ้นมาอ้าวมึงบอกว่ามีทางนี่
เออ
เออ
แต่เผื่อมันเกิดขึ้นได้
อืม
เออ
ไม่มีใครกล้าไม่กล้าการันตี
มีเห็นที่คนเขาไปโยงว่าเบสเคยไปดูดวงไหมว่าเหมือนแบบที่หมอดูทำนายว่าแบบมันตรงกับเราอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อันนี้ไม่รู้ว่าดูดวงอะไร
คอมเมนต์แบบที่แฟนคลับอ่ะเขาขุดคลิปขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย ว่าเหมือนแบบ
อันนี้ไม่เห็นดวง
เออเนี่ยหมอดูเขาบอกว่าบุคลิกมันตรงกับเราอะไรแบบเนี้ยเออ
อืม เออมันตรงกับเออเนื้อคู่เบส
แต่จริงๆแล้วแฟนเขามีแต่คนหล่อๆไหมนะเราดูเราเป็นดูเราสิทีนี้
<chuckles>
เราก็หล่อไง
อ๋อเหรอหมายถึงว่า
เออ
เออ
อันนี้ก็แล้วแต่คนจะคิด
อืม
แล้วแต่คนจะพิจารณาเอาแต่ว่า
อืม
ยังยืนยันว่าเราเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันโดยมาปรึกษากัน
อืม
งานการ support กันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
คือเออโพสต์ล่าสุดมันเป็นกระแสฮือฮาไปหมด
เออ
ก็ เมื่อเช้าวันนั้น
เออ
วันที่ก่อนจะโพสต์อ่ะตื่นขึ้นมาก็เลยคิดว่าอุ๊ยคิดอะไรไม่ออก
เออ
อืม
เออ
ปิ้ง ก็เลยเกิดโพสต์นั้นขึ้นมา
เออ
พอโพสต์เสร็จปุ๊บเราก็ไปนอน
เออ
พอตื่นขึ้นมา100,000ไลค์ภายใน3 ชั่วโมง
เออ
เออ
คนเข้าถึงประมาณ7 ล้าน
เออ
อืม
เอ้า แล้วก็ไปดูพออาบน้ำเสร็จปุ๊บ เปิดมาคือเต็มไปหมด
เออ
เปิดตัวแล้วเปิดตัวแล้วเปิดตัวแล้ว
เออ
อืม
ก็เรตติ้งดีมากนะ
เออจริงจริงๆถ้ามองมันเป็นการที่โพสต์เพื่อแบบเล่นๆหรือว่าจริงๆต้องการที่จะแบบสื่อ
จริง
อะไรในโพสต์นั้น
จริงๆแล้วล่ะคือส่วนตัวผมอ่ะมันไม่ได้แปลกหรอกเรื่องการโพสอะไรเงี้ยเพราะเราก็แต่งหญิงอยู่แล้วเสมอมันไม่ได้เป็นครั้งแรกของการแต่งหญิงหรือเป็นการแบบเดบิวต์ตัวเองให้มันเป็นแบบอย่างเงี้ย
อืม
เออ
คือเราเป็นอย่างนี้มาแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้ว
อืม
เออ
แต่เราก็พูดขำๆแต่มันดัน mass เฉยๆโพสต์นั้น
เออ
โอเคนะเราก็ไปต่อ
เออ
ก็เลยข้ามหนึ่งวันมาก็เลยเพียงแค่วันเดียวที่เราเป็นเกย์น้อย
เออ
พ
อ่านหนูยื่นไทยด้วย
อข้ามวันมาแต่แล้ววันนี้อยากเป็นผู้ชาย
เออ
กลับเป็นคนปกติดีกว่า
เออ คือแล้วแต่ feel แล้วแต่ความรู้สึก
แล้วแต่ feel แล้วแต่ feel
ตอนนี้เราให้คำนิยามตัวเองยังไง
หมายถึงนิยามอาทิเช่น
การที่เราเป็นเออหรือคนจะคิดว่า
เรายังเป็นเกย์น้อยอยู่ไหม
เรา open เรา open
เราจะเป็นยังไงหรืออะไร
มัน
ขนาดไหน
ก็ได้
ก็แล้วแต่จะคิดเนาะเพราะโลกใบนี้
เออ
2025 LGBTQ+ บวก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 
เออ เออ
ของเราคูณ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 
เออ
วันนี้ชอบผู้หญิงพรุ่งนี้ชอบผู้ชาย
เออ
สมมติมันก็เป็นอย่างนั้นแหละครับพี่ชีวิตผมอะ
เออ
แต่ว่าโพสต์นั้นน่ะมันเลยกลายแบบว่าเหมือน grand opening เต็มตัวประกาศ
เออว่าฉันยอมรับว่าฉันเป็นเกย์อะไรอย่างเงี้ย้
ให้โลกรู้แล้วอะไรอย่างนี
จริงๆแล้วมันก็คิดได้หลายแบบ
เออ
คนคิดก็อ๋อมึงเอากระแส
เออ
สองอ๋อมึงอยากเปิดตัว
อ่า
เออ
มันแล้วแต่คุณจะคิดผมก็ให้กลับบ้านไป
เออ ให้ไปคิดเอาเองเราไม่ระบุ
ใช่
มันพอตอนเย็นเราปิดเลย
ไม่ใช่
วันลุกขึ้นวันลุก
เออมันขึ้น
วันรุ่งขึ้น
ขึ้น
เออ
เราก็แบบว่า ต่างคนต่างวิจารณ์ไปเนาะมัน
เออ
อืม
แต่ผมชอบไงยิ่งอะไรเงี้ยคนด่าเยอะผมยิ่งชอบ ยิ่งคนพูดถึงผมก็ขอบคุณนะครับอะไรเงี้ยแต่ก็สนุกดีในวันนั้น
เออ แต่อย่างทิศทางคอมเมนต์คือพอเหมือนแบบด้วยความคนที่คิดว่าเปิดว่าเราเป็นแต่เขาก็แบบกลับชื่นชมว่าแบบเออ
เขาก็ติดนะ
จริงๆแล้วเราก็แอบดีใจนะ คนที่แบบยังไงก็รักเพราะฉันรักเธอเป็นผู้ยันฟินแลนด์
อ่า
ฉันชอบเธอทำมาหากินขยันขันแข็งเลี้ยงลูกน้องไปเลี้ยงปากเลี้ยงท้องไป
เออ เออ เออ
แต่บางคนก็จะแบบ หรอ ก็เป็นแต่แรกไม่ให้หรออะไรเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
แปลกตรงไหน
อ่า
เราก็ยิ้มเออชอบแสดงว่าเขาติดตามเรานี่ว่า
เออ
เออเออ
หรอไม่รู้เลยนะไม่รู้เลยนะว่าไม่รู้เลยว่าเป็น
เออตกใจ
เออ
ไม่เคยรู้เลย
มากเลยเออ
ดูไม่ออกอะไร
เออ
แมนตลอดแมน
อย่างนี้
เออ
ตลอดเลยอะไรเงี้ย
เออ
อ๋อเซฟกูนี่หว่าแต่เราชอบเรา
เออ
เออ
enjoy กับทุกคอมเมนต์จริงๆครับเราไม่
เออ
เออ
โกรธใครเลย
เออ
แต่มันก็อย่างที่บอก FC เราก็เขารักเราที่เป็นเราอะครับพี่ต่อให้วันนี้เราเป็นแบบไหนเขาก็ยังยืนหยัดในการรักตัวเราเหมือนเดิม
อืม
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 เพราะบุคลิกเรามันชัดเจนมาอย่างเงี้ยเป็น10 กว่าปีแล้ว
เออ
อืม
อย่างคอมเมนต์เรื่องเพศมันไปกระทบไปถึงลูกไหมบิ๊ก
จริงๆผมว่าไม่น่าเกี่ยว
กลัวจะส่งไปถึงอนาคตอะไรอย่างเงี้ยถ้าลูกแบบอ่านได้หรืออะไรอย่างเงี้ย
ไม่แล้วเนาะ
น่าจะมีเรื่องหนักกว่าเรื่องเพศไหมฮะ
โอ้ย
ถูกไหมครับคือถ้าเรื่องเพศมันนิดเดียวแต่ถ้าเกิดเรื่องปัญหาทางครอบครัว
เออ เออ
มันเยอะกว่า
เยอะกว่า
เออ
แล้ว
อันนี้เบาผมว่าเบา
เออเออ
เออก็คือ
โพสต์นั้น engage ยอดเปิดรับรายได้ไหม
พันกว่าเหรียญนะพี่พอเดียว
โอ้ยไม่ธรรมดานะใช่
อ่า
โอ๊ยสรรพากรเข้ามาแล้ว
ไหม
เปิด เปิดการสร้างรายได้
เขาพูดให้เข้าใจแหละพี่ก็เปิดการมองเห็นบ้างโพสต์
เออเออ
เออ
เดียวพันกว่าเหรียญ
เออเออ
เออ
เออ
โพสต์ที่สองก็
ก็ได้อยู่
ทำอยู่
มันมีคนเข้ามาจีบไหม
เออ
พอเหมือนแบบเออว่าเปิดว่าแบบจะอย่างนี้
inbox เพียบ
เฮ็ดยาดมเลย
เอาจริงดิ
แม่นแต่ว่าบ่ได้ขาย
เอา
เฮ็ดมาแจก
นี่ทุกคนมื้อนี้คืออาโนเจอไอบี
ครับ
ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
ครับ
บ่ได้ไปย่าง ทุกอย่าง
บอจริงๆแล้วเราก็ต้นกำเนิดมาจากฟินแลนด์เนาะเพื่อนฟินแลนด์แต่ว่าไม่ได้ไปพูดหลายปีแล้ว
บ่คิดฮอดสโนว์
ที่หอดอยู่แต่ว่ามันอยู่มันเงียบไง เราขอบคุณฟินแลนด์นะที่ทำให้เราเป็นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แต่ว่าถ้าเรากลับไปเราก็อาจจะยัง
แต่ว่าคิดฮอดบลูเบอร์รี่บ่
คิดฮอดอยู่อยากไปเก็บ ตอนเนี้ยคนเห็นคนไทยเขาเก็บไหมอยากไปเก็บไหมอยากกลับไปเก็บไหม
น้องน้องก็เลยว่ามีหลังมีโอกาสมาไทยก็เลยว่าโอ้วันนี้โชคดีแฮงเจอไอ้บี
จริง ๆ แล้วเขามีโอกาสได้คุยกันใน Facebook อะนานมาแล้ว แต่ว่า บ่ได้พ้อกันจักเที่ย
<laughs>
เห็นแต่แม่เพิ่นเห็นแต่แม่มีครั้งหนึ่งแม่เพิ่นไปหาอยู่หลังหาดที่
โอ้แม่น้องอ่าน
เจอ
บอกน้องอยู่ว่าไปเบิ่งคอนเสิร์ตไอ้บี
แม่น
แล้วส่งรูปมาแบบเป็นร้อยรูปนะ <laughs> โอ้วันนี้โชคดี
เมื่อนี้ตัวจริงแล้วนะครับตัวจริงรอสำหรับเรารอเขาในกล่องอยู่
โอ้ไอ้กันโลกคือกัน ขอบใจหลายๆเนาะ
ครับผมโชคดี
เฮ็ดเวียกตั้งใจเฮ็ดเวียกโดยขอบใจเด้อโชคดีแฮงเจอพี่ทุกคนบ๊ายบายอ้ายสบายดีพ่อแม่พี่น้องชาวลาวเลยบ่
สบายดีพี่น้องทางเล่าวหลายๆครับทุกคนนะครับผมมือนี้กะ ฝากน้ำเด้อกับ FC น้องน้ำแน่มือนี้พี่น้องพี่นั่งกับอาจจะแบบว่า
เมื่อย
บ้านดังคำน้องขอบารมีน้องทางสปลาวในเด้อประธานเพิ่นจ้างคอนเสิร์ตทั้งคุณเนาะ
โอ้
เออ
ไปเที่ยวลาวไปเที่ยวลาว
ได้ครับ
เดี๋ยวพาเที่ยวลาว
น้ำในเด้อ
ไปเที่ยวลง
เติมน้ำเลย
น้องอยู่เวียงจันทน์ แต่ก็อยู่ทุกที่แหละไปหมดไปหมด เฮ็ดเวียก ไปรุ่นสร้าง
ตัวจริงหล่อมาก
ซีตามหอยอ้าย
เปล่าตามมากเป็นแซงแหละบอกทำทางมาตามซื้อ
ยังห่างกันเริ่ม
เออ
โอเคเข้าใจบ๊ายบาย มาขายนกเขา มันคันบ่อยู่บ่เศร้า
เอาอีก
มันคันบ่อยู่บ่เศร้า
อย่าลองเดี๋ยวข่อยตกงาน อย่ามาร้องเพลงเพราะกับพี่บ้านฟินแลนด์นะ
อันนี้ใคร อันนี้ใคร
อันนี้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
จะแต่งเป็นอะไร
เขาแต่งเขาบอกเขาเป็นลูกของเขาอย่างนี้เลยเพราะว่าวันนี้เขาบอกเขาเป็นเกย์น้อยแล้วถูกต้องป่ะไม่เป็นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วใช่ไหม
เกย์น้อย เป็นได้วันเดียวเกย์น้อยน่ะ
เออ
ก็ยุติอีกแล้ว
ทำไมไม่แต่งหญิงไปเลยวะให้มันจบเลยวะ
ก็กลัวสวยกว่านาราย
โอ้ใครบอก
ฉันกลัวเธอไม่ได้เกิด
เออ วันนี้น่าจะให้เขาเบาหมูทอด
มาหา สวัสดีค่ะ
พี่นาราแกล้งหนูนะ
มานี่เร็ว
ไปเลยไปหาพี่บิ๊กเร็ว
ชื่ออะไรนี่
ห้าฟินแลนด์
ฟินแลนด์เอ้ยฟินแลนด์
ไปดมฟินแห้ง
หล่อไหมล่ะนี่หล่อไหมนี่
ดมฟินแห้งเร็ว
เรามา
ดมฟินแหงหรือยัง
อย่าง
ดมไหม
ดมแล้วเป็นลม
โอ้ยแหหอมมาก
เออดมแล้วรู้สึกยังไง
รู้สึกหอมเย็นชื่นใจ
เออ
เลนแต่งสวยเลย
<laughs> วันนี้เป็นตัวอะไรเนี่ยเป็นทีมอะไรเนี่ย
ไม่ได้จีบอะไรค่ะมันเป็นอันนี้นางแบบเฉย
โอ้ ข้างหลังใครอ่ะข้างหลังใคร
คนนี้พี่ดารา
อะไรนะ
พี่ดารา
สวยไหม
เลิศมาก
หรอ ระหว่างหนูกับดาราใครสวยกว่ากัน
พี่ดาราสวยกว่า
เออ
หลินมานี่ปะพี่หลินไปหาพี่โมแป๊บนึง เจ็บไหมลูก เดี๋ยวก็เริ่มไลฟ์แล้ว
จะหักเนาะ
เหมือนมาเดี๋ยวที่
โอ้ สบายดี
โอ้ สวัสดีครับ
โอ้ย FC เด้อ
มาแต่ไสล่ะเจ้าน่ะนี่
มาแต่ลาว
เอาที่
โอ้ เจอตัวจริงเนาะ
ที่ไหน
จะเป็นงามเว้ย งาม
งามขึ้นในกล่องบ่
โอ้ย งามก่อนแหละเนาะ
เป็นแต่ได้แฟนไปทางหน้าบ่
โอ้ ได้ฮะแหละ
อันเจ้ามาจากไหน
มาแต่ลาว
โอ้
โอ้ มื้อนี้มีงาน
นั่งรถหยังมา
อ๋อ บินมา
มีงานพี่พินพินเลียม
อ๋อ เจ้าก็มางานนี้โดยเฉพาะบ่
แม่น เขาว่าได้กินข้าว กำลังจะกินข้าวนี่ล่ะ
ไอ้เมียข้อยก็ติดตามเจ้าตลอดนะ เมียข้อยก็ได้นะ เป็น FC หั่นนะ เป็น FC ต้องมองอะไรสดนะครับ
มาอีกหาที่พนักงาน
อ๋อ
กำลังว่าสิ เขาสิก่อนไปอะไร ว่าสิกินข้าวซะก่อนนะ กำลังว่าสิกินพอดี
อันมาจักคนดอก
นี่แหละ มานำสี่ห้าคนจากทีมงาน
อ๋อ ตรงนั้นเขาก็เข้าไปเบิ่งอันบ่าววินไลฟ์สดเนาะ
แม่น แต่ว่าสิกินข้าวก่อนนะ ว่าสิกินข้าวมันอิ่มๆ ก่อนนะ นึกออกบ่
ก็เดี๋ยวเราจะออกไปก่อนเด้อ เดี๋ยวไปเบิ่งอันนั้นบ่าววินไลฟ์สดได้เด้อ ขอบใจ ขอบใจ
เอา คือบ่ได้กินข้าวนำเขาบัดนี้ โอ้ พอดีหานี่แหม่